เรื่องของสสนะครับคุณชัยยาภวามเนี่ยคุณวิโรจน์ก็เป็นคนที่ออกมาแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับ
ครับ ครับ
คำถามสุดท้ายที่จะถามคุณวิโรจน์เนี่ยตกลงเรื่องนี้สถานภาพของปัญหาคุณชัยยาภวามตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเพราะว่าสสในก้าวไกลเองนะครับก็เรียกร้องให้คุณชัยยาภวามลาออกแต่ว่าคุณชัยยาภวามเนี่ยก็ไม่มีวี่แววว่าจะลาออกคุณชัยธวัฒน์มีการออกจดหมายแล้วว่าคุณชัยยาภวามเนี่ยยังไม่รับผิดชอบมากพอตกลงก้าวไกลจะขยับกับกรณีนี้ต่อไปยังไงครับ
ครับ ณวินาทีนี้นะครับเท่าที่ผมตามนะคุณชัยพวานเนี่ยยังไม่ได้แสดงท่าทีสำนึกและยอมรับว่าตัวเองเนี่ยได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศ
อืม
ตามการสอบของเอ่อคณะกรรมการวินัยแล้วก็เป็นไปตามมติของกรรมการบริหารพรรคนะการโค้งคำนับนะครับไม่ได้หมายความว่าขอโทษแต่การโค้งคำนับของคุณชัยพวานผมยืนยันนะครับผมตามดูมาตลอด
อืม
เป็นการแสดงเป็นการแสดงเพื่อให้ตนพ้นผิดเท่านั้นไม่ได้มีความจริงใจในการขอโทษกับสิ่งที่เกิดเกิดขึ้นเลย
อืม
ไม่มีท่าทีใดที่จะขอโทษผู้เสียหายไม่มีความสำนึกว่าตนเองสิ่งที่ตนเองทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำและเป็นการคุกคามหรือล่วงละเมิดทางเพศซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่เป็นไปตามมติกรรมการบริหารพรรคไม่เป็นไปตามที่เพื่อนสสได้ลงมติร่วมกันผมยืนยันนะครับว่าเพื่อนเราทุกคนยืนยันว่าสิ่งที่สิ่งที่คุณชัยพวานทำเนี่ยเป็นการล่วงละเมิดทางเพศแต่เสียงโหวตที่
อืม
ยี่สิบสอง เสียงหรือกี่เสียงก็แล้วแต่มองว่าสัดส่วนของโทษเนี่ยอาจจะไม่ถึงการขับออกแต่ก็มีมติร่วมกันว่าเขาจะต้องยอมรับและขอโทษแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาแสดงออกรู้สึกว่าจะเป็นเมื่อวานนี้และที่ผ่านมาไม่ได้มีท่าทีอย่างนั้นเลย
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยว่าตอนนี้ก็คงคงจะมีการประชุมกันของคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งผมก็ไม่ได้อยู่ในนั้นแต่เชื่อว่าพินิจพิเคราะห์แล้วพบว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามมติพรรคนะครับก็คงจะต้องมีการเรียกประชุมที่ประชุมที่เรียกประชุมสสและกรรมการบริหารพรรคให้ทบทวนสถานภาพการเป็นสมาชิกภาพของเขาอีกครั้งหนึ่งใน
ครับ อืม อืม อืม
ในเร็วๆวันนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็
ครับ
สิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นความชั่วร้ายที่สุดเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือการเปิดเผยข้อมูลบางส่วน
อืม อืม
จากการแถลงของคุณชัยพวานที่เชื่อมโยงไปถึงผู้เสียหายทำให้คนในครอบครัวคนรอบข้างคนใกล้ชิดของผู้เสียหายพอที่จะคาดเดาได้ว่าผู้เสียหายเป็นใคร
อืม
ผมไม่รู้ว่าคุณชัยพวานเนี่ยทำไปเพื่ออะไร จะเจตนาหรือไม่เจตนาผมไม่อาจรู้ได้แต่สิ่งสิ่งนั้นโดยสามัญสำนึก
อืม
ของความเป็นมนุษย์ นะที่มีศีลธรรมอยู่ในใจพึงต้องรู้ว่าไม่ควรกระทำเพราะเป็นความเลวร้ายที่สุดแต่คุณชัยพวานก็ทำ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรซึ่ง
อืม อืม
ทั้งหมดทั้งมวลผมคิดว่า คงจะมีการตัดสินใจร่วมกันนะครับ นะของเพื่อนสสด้วยกันในเร็ววันนี้นะครับแล้วเราไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วโดยส่วนตัวผมไม่พอใจอย่างมาก นะครับ
อืม
ตอนนี้คือพยายามจะคุมความรู้สึกนะครับนะ
ครับอืม
นะขอขอขอยืมคำพูดคุณหมอชลน่านได้ไหม
อืม
คือถ้าเกิดเจอผมชกไปแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม